สิบ เรื่องรัก นัทมีเรียอั้ม อธิชาติหนึ่งเรื่องรักของนัทก่อนที่นัทมีเรียจะได้มารักกับอั้มอธิชาตินั้นนัทเคยแต่งงานกับเต๋า สมชายเข็มกลัดมาก่อนแต่ใช้ชีวิตคู่ได้เพียงสองปีทั้งคู่ก็ต้องเลิกรากัน สองเรื่องรักของอั้มฝั่งพระเอกหนุ่มอั้มอธิชาติก่อนที่จะมาลงเอยกับสาวนัทมีเรีย ก็เคยมีข่าวคบกับคนในวงการเช่นแคทแคทริยาอิงลิกหรือสาวพิงกี้สาวิกา สามเต๋าสมชายสะพานสื่อรักนัทมีเรียเล่าว่าตอนนั้นคุณเต๋าสมชายบวชเพื่ออุทิศผลบุญให้หลวงปู่แลแห่งวัดพระทรงจังหวัดเพชรบุรีและส่วนหนึ่งการบวชครั้งนี้ ต้ององค์การบวชให้กับแม่ของตนซึ่งป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนัท ก็ไปร่วมงานคุณอ้ำก็เป็นน้องรักของคุณเต๋าก็เจอกันในงานบวชคุณเต๋าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งคู่เริ่มรู้จักและชวนกันไปทำบุญ สี่รักซึมลึกความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มซึมซับถึงกันมากขึ้นเรื่อยๆโดยสาวนัทเคยให้สัมภาษณ์ว่าฝ่ายชายขอติดต่อมาหาบ่อยๆ จนเริ่มผิดสังเกต เนื่องจากโทรศัพท์มาหาบ่อยเกินแต่ตนก็ลองคุยดูก่อนที่ความรู้สึกดีจะค่อยๆก่อตัวขึ้นเมื่อมีช่วงหนึ่งที่ฝ่ายชายหายไปจนตนสงสัยก่อนจะทำทีส่งไลน์ไปหาเหมือนมือลั่นแล้วเขาก็โทรกลับมาทันทีก่อนที่ทั้งคู่จะตกหลุมรักกัน ห้าสืบก่อนคบนัทกล่าวว่าแรกๆเราก็แอบคิดนะว่าเขาเป็นเกย์ไหมเพราะมันก็มีข่าวเมามาเยอะมากแต่เราก็ค่อยๆคุยนะคุยกัน เจ็ดถึงแปด เดือนช่วงนั้นก็ดูความประพฤติเช็คทุกอย่างถึงขั้นเอาดวงไปเช็คจ้าเอาไปให้อาจารย์เช็คว่าเขาเป็นเกย์ไหมอาจารย์ก็บอกว่า ไม่ได้เป็นแน่นอนแล้วอาจารย์ก็บอกว่าคนนี้คบได้แล้วเขาจะดูแลเราเหมือนลูกเลยแล้วเราก็คบไปเรื่อยๆพอมั่นใจแล้วว่าเขาไม่ใช่เกย์มันก็พิสูจน์ได้ค่ะอีกทั้งความดีของเขาทำให้เราใจอ่อนค่ะเขาเป็นคนดีคนใจเย็นดูแลทุกคนได้คือนัทเป็นคนโผงผางโวยวายแต่คุณอ้ำเขาจะเอาอยู่เป็นคนที่ทำให้เราเย็นลงเขาจะดูโตกว่านะคะ แต่ด้วยวัยของเขาที่ดูห่างกับเราหกปี แต่เรารู้สึกว่าเขาเหมือนรุ่นเดียวกับเราเหมือนพี่เหมือนเพื่อน หกงานแต่งงานที่อบอุ่นและเรียบง่ายหลังจากคบหาดูใจกันได้ประมาณห้าปีท้ายที่สุดหนุ่มอ้ำก็ได้ตัดสินใจขอนัทแต่งงานโดยฝ่ายหญิงเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเป็นการขอที่ไม่ได้เป็นกิจลักษณะแค่อีกฝ่ายบอกว่าอยากจะสร้างครอบครัว และใช้ชีวิตต่ออยู่ด้วยกันเท่านั้นเองโดยงานวิวาห์ก็ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย โดยมีคนใกล้ชิดที่ถูกเชิญมาร่วมงานประมาณสิบกว่าคน เพราะอยากให้มันอบอุ่นอีกอย่างก่อนถึงวันงานเราก็ไปกราบผู้ใหญ่มาแล้วอะคิดว่าทุกคนคงเข้าใจและยังไงเราก็เจอกันตามงานอยู่แล้วและเลือกที่จะจัดงานดังกล่าวในวันที่ สิบสี่ เมษายน ซึ่งเป็นวันครอบครัว เจ็ดพยายามจะมีลูกซึ่งหนุ่มอ้ำเคยเผยว่าที่ผ่านมาเราลองมาหมดแล้วทุกศาสตร์ไม่ว่า จะเป็นการปรึกษาคุณหมอการขอพรแต่ก็แล้วแต่เบื้องบน และทั้งสองได้รับเลี้ยงน้องฟ้าโปรด สุรสิทธิ์ปานอ่อนลูกสาวของย่าสนิทมาเป็นลูกสาวบุญธรรมเพราะหวังว่าลูกที่ทำได้จริงๆจะตามมาส่วนการยกให้เป็นลูกบุญธรรมครั้งนี้เป็นการยกให้ตามเคล็ดความเชื่อไม่ใช่ทางกฎหมาย โดยหลังจากนี้ก็จะมีการไปทำพิธียกให้เป็นลูกให้เป็นเคล็ด เพื่อให้ลูกสาวคือฟ้าโปรดชวนเพื่อนนางฟ้าที่อยู่บนสวรรค์มาอยู่กับแม่นัทอีกคน แปด ผิดพลาดและอภัยนัทเผยว่าอ้ำเคยมีกิ๊กจริงผู้ชายมีอยู่แล้ว แต่ไม่บอกนะว่าก่อนแต่งหรือหลังแต่งก็คือตกลงกันว่าห้ามมีอีกจบอย่างถ้ามีครั้งแรกคือคนเรามันมีผิดพลาดกันได้ครั้งที่สองก็ให้อภัย แต่ถ้ามีอีกครั้งที่สามคือจบแต่สำหรับดิฉันครั้งนี้คือไม่ให้แล้วก็คือหมดโควต้าแล้วส่วนทางด้านอ้ำก็ยอมรับว่า เคยมีจริงๆแต่เป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้วเป็นความผิดพลาดของผู้ชายที่ตัวเองยอมรับและแก้ไขแล้วไม่มีใคร perfect นัทกล่าวว่าทุกครอบครัวชีวิตมันมีปัญหานัทว่า มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของฝ่ายที่ทำผิดมากกว่าคือตัวเองทำผิดแล้วอีกฝ่ายให้อภัยแล้วคือตัวเองมองเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เขาเลือกหรือว่าณเวลานี้เขาอยู่กับเราแล้วเขาอยากจะปรับปรุงตัวเองให้มันดีเขาก็ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้เวลาให้มันอยู่บนพื้นฐานของความจริงจังจริงใจ และให้เกียรติเราแบบเสมอต้นเสมอปลายคนเป็นสามีภรรยามันจะรู้ละค่ะว่าอันนี้มันยังเหมือนเดิมนะมันจะไม่เปลี่ยนไปแล้วแล้วกลับกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านั้นมันทำให้เราแน่นแฟ้นขึ้นมันเหมือนมันได้ผ่านอะไรมาด้วยกัน เก้ารักเราไม่เก่าเลยอ้ำอธิชาติโพสต์ข้อความซึ่งให้นัทมีเรียฉลองแต่งงานครบหนึ่งปีว่า
I always love you and will always make you proud. N A at Miria Benedetti.
อ้ำอธิชาติชุมนานนท์โพสต์ครบรอบแต่งงานสี่ปีกับนักร้องสาวนัทมีเรีย เรียกว่าหวานวันแรกอย่างไรวันนี้ ก็ยังหวานแบบนั้นเจ้าตัวโพสต์ภาพนัทอยู่ในอ้อมกอดตนเองบนหลังม้าพร้อมแคปชั่นอย่างซึ้งในวันที่ผ่านอะไรกันมากมายก็ขอให้เป็ดน้อยอยู่ในอ้อมกอดของพี่ตลอดไป เนื่องในวันครบรอบแต่งงานห้าปีหนุ่มอ้ำก็ได้โพสต์คลิปพร้อมกับข้อความเล่าโมเมนต์ความรู้สึกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า เมื่อ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาเป็นทั้งวันสงกรานต์วันครอบครัว และวันครบรอบแต่งงานห้าปีได้มีเพื่อนคนจีนพาไปเที่ยวและไหว้พระและได้พาไปเจอเพื่อนคนจีนที่เมืองหนานจิงครั้งแรกแต่เป็นความทรงจำที่จะไม่ลืมในขณะที่ทานข้าวเย็นกันเพื่อนคนจีนรู้มาว่า เป็นวันครบรอบแต่งงานก็แอบเตรียมเค้กไว้อย่างดีตั้งใจเตรียมมากทั้งที่เพิ่งพบกันครั้งแรกเซอร์ไพรส์ดอกแรกแบบที่น้องเป็ดน้ำตาซึมทานข้าวเสร็จเพื่อนคนจีนพามาเดินเล่นในสวนหลังบ้านถามว่ายูไม่ได้เตรียมดอกไม้ให้แฟนยูใช่ไหม อหลับตาพาแฟนยูเดินไปที่สะพานหลังจากนั้นดอกไม้ไฟกว่าร้อยนัด ก็ถูกจุดขึ้นเหมือนในหนังรักเกาหลีจีน ไทยดังสนั่นหวั่นไหวสวยงามละลานตาท้องฟ้าสว่างไสวไปด้วยดอกไม้บนท้องฟ้าที่เขาเตรียมไว้ให้คราวนี้น้องเป็ดร้องไห้โฮแบบยิ่งกว่าฉากในหนังรักเรื่องไหนๆในวันสงกรานต์เราได้รับน้ำใจที่ชุ่มฉ่ำแบบไม่คาดคิดจากมิตรภาพที่ไม่จำกัดเชื้อชาติคนเราไม่ว่า จะอยู่ที่ไหนถ้ามีน้ำใจต่อกันไม่ว่าที่ไหนก็สวยงามเสมอทางด้านสาวนัทหลังจากที่ได้รับเซอร์ไพรส์จากสามีก็ปล่อยโฮด้วยความปลาบปลื้มพร้อมกับโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมเช่นเดียวกันว่าค่ำคืนแห่งความรักและความสุข
Fifth anniversary, I am so thankful, K A.
เพื่อฉลองแต่งงานครบหกปีกับภรรยาคนสวยโดยหนุ่มอ้ำเขียนข้อความในใจอย่างหวานว่า Happy Anniversary นะเป็ดน้อยครบรอบการจับมือเดินทางร่วมกันครบหกปีแล้วขอบคุณที่ร่วมทุกข์และสุขกันมานะครับอะไรที่สัญญาว่า จะทำที่ทำดีแล้ว จะทำให้ดีและสม่ำเสมออะไรที่ไม่ดีจะแก้ไขให้ดีขึ้นไปอีกนะครับ Love you my little duck at Miria Benedetti ซึ่งทางด้านนัทมีเรียก็ได้โพสต์ข้อความเช่นกันว่า
Happy anniversary sixth Naka at Atticart nine always love you K A.
อ้ำบอกรักนัทมีเรียครบรอบแต่งงาน เจ็ด ปีรักเราไม่เก่าเลยอ้ำโพสต์ว่าครบรอบ เจ็ด ปี Anniversary มีความสุขมากๆนะรักนะเป็ดน้อยของพี่มิเรียเบเนเดที ด้านนัทมีเรียได้โพสต์คลิปวันแต่งงานพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า Happy เจ็ด th Wedding Anniversary I love you สิริรวม สิบสอง ปีถ้วนหนึ่งโหลปีนะคะ เนื่องในโอกาสครบรอบแต่งงาน แปด ปี โดยหนุ่มอ้ำโพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า Happy Anniversary แปด ปีกับเด็กเป็ดจับมือเดินทางกันมามีทั้งสุข และทุกขอบคุณที่ดูแล และเป็นกำลังใจร่วมเดินทางกันมานะครับ Love you เป็ดน้อยด้านสาวนัท ก็ไม่น้อยหน้าออกมาอวดภาพความหวานพร้อมระบุข้อความว่า Happy แปด th Anniversary นะคะ I love you ค่ะ รักเราไม่เก่าเลย อั้มอธิชาติ นัทมีเรียโพสต์หวานครบรอบแต่งงาน สิบ ปี โดยนัทได้ออกมาโพสต์ภาพคู่อ้ำหวานหวานพร้อมเขียนแคปชั่นว่า
Happy tenth anniversary Naka always love you K A.
ส่วนอ้ำก็ได้โพสต์คลิปหลายโมเมนต์ที่ไม่เคยเห็นพร้อมเขียนแคปชั่นว่า สวัสดีวันสงกรานต์วันครอบครัววันครบรอบแต่งงาน สิบ ปีใครที่ครบรอบวันนี้ ขออวยพรให้มีความสุขในทุกๆวันเช่นกันนะครับ แอทมีเรียเบเนตตี้ สิบไปต่อหรือพอแค่นี้หลังจากที่มีข่าวอักษรย่ออดีตพระเอกผัวเด็กนักร้องยุค เก้าสิบ เตียงหัก เพราะมีน้อยหลวงสุดช้ำ ออกมาจนหลายคนพุ่งเป้าไปที่คู่รักหวานอั้มอธิชาติชุมนานนท์กับนัทมีเรียเบเนเดตตี้ ยิ่งมีคนพยายามตามส่องโซเชียลของทั้งคู่ก็ไม่มีโมเมนต์หวานๆออกมาอวดมาพักใหญ่ ทำให้หลายคนก็เลยเม้ามอยกันขั้นสุดว่าข่าวนี้น่าจะเป็นคู่นี้ ล่าสุดอั้มอธิชาติได้โพสต์คลิปตัวเองโดยในคลิปความยาว สี่ นาทีกว่าอั้มเล่าว่าตอนที่เห็นข่าวได้คุยกับนัทว่าเห็นข่าวไหมเขาหมายถึงเราหรือเปล่าซึ่งคุณภรรยาตอบกลับมาว่าเห็นแล้วก็บอกปัดว่ายังไม่คุยนะมากหน้าอยู่โดยอ้ำยังร้องเพลงรักไม่ช่วยอะไรของนัทเป็นการแซวคอมเมนต์ต่างๆโดยอ้ำได้ชี้แจงว่ายังปกติดูอยู่ยังกินข้าวอยู่ด้วยกันอยู่ถ้ามีเดี๋ยวจะบอกส่วนที่คนบอกว่าคุณนัทขึ้นคอนเสิร์ตล่าสุดไม่ได้เอาดอกไม้ไปให้คือต้องบอกก่อนว่าบางทีการที่ไม่มีดอกไม้ให้ไม่ได้หมายถึงหมดรักนะ เพราะบางครั้งคอนเสิร์ตที่เขาไปขึ้นเขาไปเป็นแขกรับเชิญขึ้นไม่นานแล้วเขาเองก็มีคอนเสิร์ตเยอะ จะให้ทุกคอนเสิร์ตดอกไม้น่าจะหมด ซึ่งเป็นการยืนยันแล้วว่าข่าวอักษรย่อดังกล่าวไม่ใช่คู่ของอั้มนัทซึ่งหลังจากที่หนุ่มอั้มโพสต์คลิปชี้แจงไปแล้วทางด้านสาวนัทเองก็โพสต์รัวๆเลยเช่นกันเป็นตัวเลขเริ่มที่ สิบหก สิบหก นี้ซึ่งหมายความว่ากำลังจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน โดยไม่ทันตั้งตัวการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะจัดสรรให้ได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้กลับมาดูแลตัวเองอาจจะต้องอยู่คนเดียว และรู้สึกโดดเดี่ยวสักพักชีวิตจะก้าวต่อไปได้เป็นต้น ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นัทมีเรียได้โพสต์ Angel Number อีกครั้งแต่ครั้งนี้ตัวเลขเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ถอดรหัสความหมายได้ว่า มันแสดงถึงการเริ่มต้นใหม่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ และการสอดคล้องกับจุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณเมื่อคุณเห็นตัวเลขนี้เชื่อกันว่าเป็นข้อความที่บ่งบอกว่าคุณมาถูกทางแล้ว และควรใส่ใจกับความคิดและความรู้สึกของคุณ Angel Number หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่าเป็นการบอกใบ้จากจักรวาลในการก้าวไปสู่ความฝันและเป้าหมายทีละก้าว โดยให้เชื่อมั่นในตัวเองและสิ่งที่ทำเพื่อมุ่งไปสู่จุดหมายซึ่งจะประสบความสำเร็จในไม่ช้าตัวเลขนี้ยังเป็นตัวแทนของการเริ่มต้นใหม่เหมือนกันตัวเลขที่เรียงลำดับกันอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังหมายถึงการที่คนคนหนึ่งกำลังสร้างเส้นทางในชีวิตของพวกเขาสุดท้ายตัวเลขนี้ยังถูกตีความเป็นสัญญาณจากจักรวาลว่าคนคนหนึ่งกำลังถูกนำไปยังเส้นทางที่ถูกต้องอย่าได้ท้อแท้ให้มีความเชื่อมั่น และทำงานนั้นต่อไปเพื่อสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริง วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มดดำคชาภากล่าวว่านัทมีเรียไม่ท้องไม่ได้เลิกอั้มอธิชาติ เชื่อแค่งอนแต่ไม่กล้าตอบแทนเรื่องแยกบ้านอยู่เผยไม่เห็นไปออกกำลังกายด้วยกันแถมคอนเสิร์ตนัทอั้มก็ไปถ่ายรายการส่วนที่อั้มบอกว่ายังไม่ได้เลิกก็เขาไม่ได้เลิกไงแต่ทะเลาะกันไหมคงทะเลาะ และที่พี่ณัฐโพสต์ปริศนาก็งอนงอนกันมั้งใช่ไหมล่ะอีกคนออกมาบอกอีกคนหนึ่งไม่รู้เลยแบบนี้ได้ข่าวมาแค่นั้นนะข่าวลือมาว่านักร้องยุค เก้าสิบ ใช่ไหมเขาไม่เลิกแต่ก็คงจะมีงอนงอนกันนั่นแหละ ก็คงต้องรอให้งอกันก่อนไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามทาง channel ของเราขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่มีความสุขกับทางที่เลือกนะคะ